สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ วันนี้ เมฆอึมครึมเหลือเกินนะฮะดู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 โอ้สวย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 นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเมฆเป็นชั้นๆนะฮะอยู่ตรงตำแหน่งนะเศียรองค์ปู่เห็นไหม เอฟ ซี นะฮะเป็นสองชั้นเลยนะฮะข้างบนเป็นสีเทานะฮะตรงกลางเป็นสีขาวแล้วก็ข้างล่างเป็นสีเทานะนี่นะพาดยาวนะครับ โอ้ พอดีเลยนี่เห็นไหมสวยสวยสวย สวยงามนะทุกคน ว้าวไม่น่าเชื่อนะฮะเห็นไหมฮะ สุดอัศจรรย์เมฆสองชั้น พาดผ่านองค์ปู่นี่ชื่อคลิปนะฮะ <laughs> ได้ชื่อคลิปแล้วนะฮะ โอ้สวยสวยเลยนะครับ นี่นะปู่ผ่องก็มานะฮะแต่เช้าเลยปู่ใส่เสื้อสวยมากเลย ปู่ผ่องใส่เสื้อลายดอกนะฮะ เหมือนจะไปเที่ยวทะเลเลยนะทุกคน สวยจังเลยนะก้อนเมฆเป็นชั้นๆนะ อืม เมื่อกี้ได้ยินว่าย่าบอกว่ามีรำอะไรอ่ะ นายรำเก้าคน วันไหน
เดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวนี้แหละก็อีกสักพักนึงเนี่ย
วันนี้เลยเหรอย่า
แม่แม่ขยันจังเลย
เขา เขาเขาให้เฉพาะนายรำอย่างเดียวบ่
นายลำนางรำก็เก้านายลำเก้าผู้หญิงเก้าผู้ชายเก้า
อ๋อแล้วทำยังไงนายรำถึงจะพอ
<coughs> นายลำมันไม่พอลุงวางก็ก็กลับกกอก
คุณวา คุณวารา
เอาลุงว่างก็กลับ
นั่นแหละมันไม่พอ
พร วราพรสวัสดีค่ะคุณสมืจิตสวัสดีค่ะคุณฟะตาลุรักเหรอเสืออ่านถูกไหม
อ ม อืม
ฟักตาลุรัก อ่านถูกไหม
คุณละคุณละ
เลิกละเหรอ
คุณละตะรุรัก
เสือถูกเสือถูแล้วบ่
ขอบคุณนะคะคุณสมจิตสวัสดีค่
ยังครับรอย่าแหละ
เสร็จแล้ว
ะ
ก็ยังไงปู่ผ่องรำด้วย
เขาบอกเขาไม่กล้า
ไม่ลำ อาย
<laughs>
ปูไม่เอาปูไม่ลำปู
ปู่บอกไม่รำบอก นะครับวันนี้
แต่ถ้าถ้าแดนน่ะไหว
<laughs> ถ้าเซิงถ้าแดน
ปูบอกว่าเราไม่ไหวแต่แดนน่ะไหว
ได้อยู่ นะวันนี้มีนายรำเก้านางรำเก้านะแต่นายรำไม่พอ ลุงหว่างก็ไม่อยู่กับกกอก อืม จะยากอะไรก็ลุงพลไง <laughs> ใช่ไหม เอฟ ซี นายรำไม่พอก็ให้ลุงพลไปเลย มีใครบ้างอ่ะ ถ้าลุงหว่างไม่อยู่จะเหลือกี่คนเนาะ เพราะบางคนเขาก็ไม่รำใช่ไหม หนึ่งเสือพาไป สอง หมวดฟืนเดอร์ สามไทยบ้านนอก สี่ ใครอ่ะมันนับไปนับมามันไม่ได้แล้วอ่ะ เอฟ ซี ใครนึกออกบ้างฮะนายรำเนี่ย ไม่มีแล้วนะ น้ำมนต์ก็ไปเรียนใช่ไหม น้ำมนต์ก็ไปเรียนนะฮะ ชิดไม่รำบ่าวนุไม่รำ ชัยชาแนลก็ไม่รำอยู่แล้ว ใครอีกบ่าวมืดบ่าวมืดไม่รู้ว่าจะรำหรือเปล่านะฮะ เป็นโจทย์หนักเลยนะเนี่ยให้ถ้าให้รำนายรำเก้าคนเนี่ยนะ เป็นโจทย์หนักเลยนะฮะทุกคน ปูจะไปเที่ยวเกาะเสม็ด
โอ้ปูจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดโอ้
ปูใส่เสื้อสวย
ปูอยากไปเกาะเสม็ดเหรอคะ
ใส่เสื้อสวย เป็นเป็นอย่างแรกเวลาที่ปูมา
บอกว่าลูกหลาน
เออทัพภูทุกคนใช่ ทัพภู
มีมีเลขเด็ดป่ะปู่ มีเลขเด็ดให้ลูกหลานป่ะคะเผื่ออยากได้รางวัลที่หนึ่งนะครับปู่จ๋า
<laughs>
มีเจ็ดมีหนึ่งละ
นั่
อ้าวชอบเหมือนกันชอบเลขเจ็ด
น
หนึ่งก็หลายตัว
เอฟ ซี มีแต่บอก แล้วป้าแตนก็จุดได้เจ็ดหนึ่งสาม
เมื่อไหร่
พระพรหมไง
อ๋อ
เออ
เออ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 
แล้วก็เลข อันนั้นอีก
อ๋อ
ที่เสาหลักที่จังหวัดสุรินทร์อะไรนั่นนะ
หลักกิโล
เออหลักกิโล
อ๋อ
หนึ่งพวกหนึ่งพวกเจ็ดเนี่ยไม่
เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
ปู่ชอบเลขหนึ่งเลขเจ็ดนะฮะ
ถ้าท่านใดมีโชคมีลาภจากเอ่อสิ่งที่ปู่พงบอก
อืม
อย่าลืมเด้อให้ปู่รำ
<laughs>
<laughs> จ้างปู่รำ ไม่แน่นะเนาะ
อืม
เนาะเสือเนาะ
ครับ
ไม่แน่นะออกเลขปู่ปู่ผ่องเข้ามาโอ้โหเป็นยังไงล่ะ โอ้ อ้าวปู่นั่งเลย
ปู่ไปตัดผมที่ไหนหล่อแท้
ฮะ
อุ้ย
ไปตัดผมที่ไหนหล่อแท้
อุ้ย
ที่เราบ้านเนาะ
โอ
เปลี่ยนเปลี่ยน
้ เป็นหลังคา
เปลี่ยนเปลี่ยนหลังคา
หล่อเลย
โอ้ยรอเลยแทบจำไม่ได้เลยเมื่อกี้
เดี๋ยว
เออเมื่อกี้ เปลี่ยนหลังคา
อิหยัง
ยังไม่ได้ดู
ปู่ ปู่ผ่องเปลี่ยนหลังคา หลังคารอเลยนะคะจ้ะ
รถตู้ออกไปส่งนักเรียนแล้ววะ
จ้าไปส่งนักเรียนแล้วค่ะ
ไปสวนอยู่
ค่ะ
อ๋อสวนกันบ่
จำปาดงแยก
สวนกันอยู่
อยู่แยก
<laughs>
อ๋อจ้าจ้า
พอดี
นี่ค่ะเห็นอะไรขัดหูขัดตาไม่ได้ถอนอย่างเดียวค่ะ ถอนแล้ว นะ ส่งใหม่นะคะเหมือนกับส่งเอฟเสือเลยนะคะ อุ้ย แต่ของปูหล่อกว่านะ
อืม
เออโอ้ย
ทางบ้านนอก
นี่นะ
แจ้งมาแล้วเหรอย่า อ๋อ แจ้งมาแล้วรำเก้าโมงนะฮะ
โอ้ มีไหมมีไหม
นายรำ นายรำเก้าคนตอนนี้ยังขาดนายรำ
มีไหม มีไหม อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บเงินเก็บทองก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะนะคะ มีการแจ้งนางรำมาแล้วนะเช้านี้ภาคเช้าแต่ว่าเราก็ไปทำภารกิจของเราก่อนนะคะทุกคน นะคะไป เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนร้อนนะคะ
อ่ะก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะครับ
นะคะก็ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีบ็อกกี้ทีพีโกโก้ทีพีสกินนะคะ
ครับผม
นะคะของบริษัทมนโอมโฮมจำกัดเด้อนะคะ
แล้วก็สบู่ฮันนี่โซฟห้าก้อนสามสามห้าส่งฟรีนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับผม